มื้อนี้จะพากันมายกสะดุ้งอยู่แม่น้ำชีนะครับ แต่ว่านั่นเฮาบ่ได้ยกอยู่หม่องแม่น้ำชีเนาะเฮาจะยกหม่อง มันจะมีฝายอยู่นี่พี่น้อง ฝายอันนั้นน้ำไหลลง ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำชี
ศาลเจ้าปู่หม้องนี้ศาลเจ้าปู่
หม่องนี้เป็นศาลเจ้าปู่ หากินอยู่นี่ดูดูดอก มาขอปู่อันนั้นขอปลาปู่อยู่นี่ ขออยู่เรื่อยๆพี่น้อง สะดุ้งเฮามากะอันนั้น8 ศอก 2 เซนครึ่งครับ เดี๋ยวจังอันมาลุ้นกันนะว่านี่มื้อนี้เฮาสิหมานบ่นะครับ มาลุ้นกันครับ
เป็นลงได้บ่ แง่ๆเอาเนาะ
บ่แม่นเขาเจ้าเอาไม้ค้างไว้
จังว่าลองเบิ่ง บ่พอบ่มีหยังเลย ปลากระแยงอยู่แล้วล่ะหม้องนี้เบิ่ง แต่เฮาสิทันได้สอยบ่ บ่ทันได้สอย
บ่เห็นปลาบ่อน บ่เห็นมีปลาบ่อนอะ ซุเที่ยศาลพ่อปู่มานี่มันจุบจับจุบจับอยู่เดะ
2 เส้นครึ่งหนึ่ง
กระเดิด กระเดิดพี่น้อง
เอาอยู่ติ
บ่เอาดอกมั้ง บ่เอาเป็นเที่ยแรกแม่ศาลพ่อปู่ได้กระเดิดเด้อนี่
ใส่น้อย แต่ก็มองมีปลาตองมาอยู่ไปคุณบ่ทัน
หม้องนี้ล่ะหมานสุดแล้วถ้าหม้องนี้ได้หม้องอื่นก็ได้
บ่แม่นเฮาไปจังยกล่อง ก็สู่หม้องหันเด้อเรื่องไหน อันนี้มันยังตื่นอยู่เฮาแล่นมาเพิ่น
น้ำบก
คือหนักแท้
มันน้ำเฉื่อยมันก็จั่งซั้นล่ะ
หนักแหม โอ้ยมันหนัก
บ่ซั้นก็ไปพู้น
บ่พอมันนั่น เราต้องเอา3 เส้น หนัก
โอ้บ่เกี่ยว
คือยกคันมันเอาคือยกคันไปใส่เอา
น้ำมันเฉื่อยมันก็เลยคือหนัก น้ำมันมีอั่นเมือกแหม
ใช้ไปใส่ก่อนสิบ่ะ
ฮะ
ใช้ไปใส่ก่อน บ่เห็นปลาสร้อยโดดลงเดะนี่ ปลาคุ้มก็บ่เห็น
ธรรมดามานี่มันต้องบ้อนบุบบับบุบบับเดะมันบ่มี
ปลาเสี่ยมก็ต้องเห็นยามมื้อแลง แต่เวลานี้มันก็แล่นแล้วเนาะปลาเสี่ยมเนาะ
อืม
มึงไงบ่แล่นเลยอ่ะ
บ่มี ปลาบ่มีเลยพี่น้อง
บ่มีเลย มันเป็นจั่งซี้วะ แต่เก่าบ่เคยพลาดนะหม้อง
ปลากระแยงก็ยังบ่เห็นเลย
มันบ่แคบปานใดเดะ
โอ้ย
มันสิลองยกนี่บ่ปรากฏเดะนี่
รุ่น
เดี๋ยวอีกจักบาทสองบาทเดี๋ยวพาหยับ แต่เก่าหม้องนี้บ่เคยพลาด สร้อยก็เท่าๆบ่ใหญ่
ได้สร้อยตัวหนึ่ง ปลาทันได้หาวพี่น้อง
บ่เพิ่นซั้นมันก็เลยไปแล้วเพราะมันขึ้นแบบนี้มาโดน มันลงเบิดแล้ว หาแล้วมันก็ลงกันไปเบิดแล้ว ตอนมื้อแรกๆคือว่าหลายซั้น ไม่มีตัวว่ามันโดดลงเด้งๆ มื้อแลงมันสิขึ้นไปซ้อพู้นบ่
มาแล้วเราจะมาเบิ่ง ปลากระแยงแต่ปลากระแยงน้อยพี่น้อง ปลากระแยงตัวนี้น้อยน้อยอีหลี
แปลกแต่ว่าบ่เห็นปลากระแยงเลย
มันบ่มีปลากระแยงเลย
แต่เก่ามันคือสิพลาดปลากระแยงอยู่นี่
โอ้ยโดดออกซ้ำ
เด้ แต่เก่ามันคือสิพลาดปลากระแยงอยู่นี่
ทุกเที่ยมันบ่ได้ตัวเดียวจั่งซี้ดอก
เป็นฝูงบ่ บ่ทันสอยตัวนั้นเลย ตัวน้อยพร้อมเด้แต่เก่าอยู่นี่มันบ่มีตัวน้อยเด้ แต่ยกว่าท่านป่าแล้วสองเส้นเกิน
อืม ปลากระแยง
อย่างนี้ โอ้ยป้ายับ
โอ้ไปไป ยับก่อน โอ้เป็นเที่ยแรกเด้พี่น้อง บางปะปูบ่ค่อยได้ปลา ทุกเที่ยนี่โอ้ย บ่ระว่างลง เออตกเด้อ
โอ้ดวกมันจะยกท่านป่าอยู่บ่ ไม่ทันหรอกหนู ที่ท่านป่า
เอาเฮงได้ซั่น
ฮะ
เฮงได้ซั่น
มันบ่ท่านป่าเด้อ
โอ้ให้มันมีปลาก่อนอย่าเพิ่มว่า
ว่าสั่งกับถอยหลังจังหน่อยบ่
ก็ถอยมาทำไม
มันขึ้นที่จมโป้งเป้ง
มันบ่มีปลาโดดเพราะเมียดเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ป่าบ่แลนเลยอ่ะ คุณอ่ะเป็นไงเป็นหยัง
เอาจั่งใดเราสิเปลี่ยนหม้อง
ไปใส่หรอ
ไปเข้มพู้นแหล้ว
เดี๋ยวแต่
เดี๋ยวมันสิค่ำมันสิถ่ายบ่ทัน
เอาทายบ่ได้อยู่แล้วเดี๋ยวนี้
ได้ไปฮอดหยังสิถ่ายบ่ได้
ทายบ่ได้เลย มันต้องเริ่มใหม่
ลองหันมาทางนี้กันนะ
มันเลิกนี่
บ่เลิก
เนี่ย
มี โอ้ปลากระแยง สุเที่ยคือสิได้ตัวเดียวจั่งซี้พี่น้อง
บ่แม่นยามมันเด้
ให้มันขึ้นคือ
มันแรงจ้ะ
ให้มันขึ้นไปเทิงพู้นเบิดบ่
นั่นเหรอ โอ้มันจมจ้างกันยกไปท่านปลาสอย ลองทางนี้เบิ่งสิ
ปลาสร้อยหยังปลาสร้อยบ่มีโดดพอตก
จังหวะ มันโดดกับว่าท่านมันดอก ปลาโลดเด็ดที่ท่านมันบ่ เงื่อง น้ำเป็นแต่มีปลาแห้งเนาะ
มันบ่มีปลา เอาซุเที่ยเรามาฮอดมันสิอ่อนจุบจับจุบจับอยู่
มันเลยมือแล้ว เป็นมือปลาลงว่างบนแล้ว มันเลยเนี่ย
คือปลาหูฝนบ่พี่น้อง ฝนสิตกบ่ แม่นอยู่บ่
มันผ่านมือฝนมาหลายมือแล้วมันลงไปแล้ว นกมาเฮ็ดรังแล้วหลายกว่าเก่าอีก ปลาสร้อยปลาพุ่มบ่เห็น เย้ย
พี่น้อง มีปลาโดดโด่งๆนี่ก็ไคเนาะบ่ทันก็ช่างเด้พี่น้อง ยังตื่นเต้นเนาะ นี่ปลาก็บ่มี โอ้ย
บ่เห็นแม้กระทั่งปลาโดดพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำเป็นแต่มีปลาแห้ง
ปู่ว่ามื้อแลงจั่งมาเอาใหม่ <laughs> มึงจั่งมาสวนเอา
นี่แหละ
พู้นเด้
มันสิขึ้น
ปลามันแล่นขึ้น
มันสิขึ้นให้บ่ล่ะ
จากบ่รู้คือกัน
บ่โดดบ่ดาวจักโตจักหยังเลย
อือ
โอ้นั่นดิ
อืออือโอ้
เอาหน้า
มาได้จั่งใดวะสองตัว
เอาหน้าล้วนๆเลย มากอยู่คือว่าเขาหน้า คือหนักแบบหนัก
<laughs>
หนักแบบบ่มีปาก
ปลามันอาจจะบ่มักนานอันน้ำหน้าน้ำ หยังเกาะน้ำนาปัง จั่งซี้นะพี่น้อง มันบ่แม่นน้ำฝนเดะนี่เขาเจ้าเปล่งลงมานี่ น้ำมาแต่นั้นนาปังล้วนๆครับเขาเจ้าเกี่ยวข้าว เขาเจ้าก็เลยเปล่งน้ำออก
อืม
นึกบ่ งึบๆๆๆๆ
เป็นไส
เฮ้ เอาล่ะพี่น้องแน่ คลิปนี้ขอโทษขออภัยหลายหลายพี่น้องมันบ่ค่อยมี
ครับพี่น้อง ก็บ่ค่อยได้ปานใด แต่ว่าน้ำเป็นแต่มีปลามีปลาพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้อง คลิปนี้บ่ค่อยได้ปานใดเดี๋ยวพากันไปย้ายหมายกันพี่น้องจักสิไปทางใดล่ะ แต่ว่าคิดว่าหม่องนี้คิดว่าน่าสิได้ปลาแห้งหลายเอารุ่นมาท้ายไปนำกันพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย
สุเทียมมันก็บ่เคยผ่านเนาะหม้องนี้
เข้ามาหลาเด้ มาน้ำแรกๆก็ได้ ฟังเสียงนกพี่น้อง
ของแม่นเพราะหยังน่ะเราบ่ใส่ไส้เนาะสุเทียเราสิใส่ไส้ดีเนาะ โอ้พี่น้องขาวสะอาดคือเก่า จังพ้อกันคลิปหน้าครับ
เอาของไป